เอาละครับกับผม Jordyy Motherfucker นะครับและวันนี้เราอยู่เกม LIMBO นั่นเองนะมาต่อกัน part นี้กันเลยครับนะปะเลย part ที่แล้วเนี่ยที่คือเรา ตามหาเจ้าเด็กเหี้ยนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่ศพแมวด้านหน้านะ โอเคไปไงอะฮึบ อู้ อุ้ย เด็กเหี้ยวะน่ะ เด็กเหี้ย เฮ้ย แล้วทำไมเขามาตรงนั้นนะมาดิกูก็ใช้โอกาสนี้นะหุ้ย ทำไมทุกคนถึง เดินมาตายกันตรงน้ำนี่แหละครับ ไม่น่าเชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกคนพวกนี้หลังจากตู้ตู้ได้เดินทางมาได้ไกลสักระยะหนึ่ง ปาเข้าไปตอนที่3แล้ว ก็เริ่มพบกับผู้คนที่ทำท่าทีประหลาด เอ๊ะ สวัสดีเด็กเฮีย ทั้งนี้คือกับดักใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ ว่าถ้าฉันเดินเข้าไปน่ะแกก็จะทำมันหล่นลงมาใช่ไหมซึบ ฮ่า ก็รู้ทั้งรู้นะว่ามันเป็นกับดักอะ รู้ว่าเขาหลอก แต่ก็เต็มใจให้หลอกยังไงล่ะ เอ๊ะ ถ้าเชือกขาดแล้วมันจะหล่นลงมาอย่างนั้นเหรอ งั้นเราสามารถลากศพมาได้หรือเปล่าครับ อุ้ยอ๋อมันขว้างหินใส่เราด้วยนะไอเวน ไอเปรตนี่ ศพนี้เหมือนลากขึ้นมาได้เลยนะครับ เนี่ย เราเหมือนลากศพนี้ขึ้นมาได้อะ ลากมาได้ไหม มา คราวนี้ละมึง กูมีตัวตายตัวแทนแล้ว คิดจะหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ ศพเพื่อนของพวกแกไอ้ศพเป็ด เอาศพเพื่อนของแกไปซะ ไหลลงไปเลย โคตร easy อ่ะผมบอกเลยนะครับเราใช้สมองมากขึ้นไง เราโกรธเหมือนจะมีหนอนน่ะ มีตัวประหลาดครับ เหมือนเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่บนหัวของ เด็กคนหนึ่งเลยครับตรงนี้มีหลอดไฟนะครับ ไปดีกว่าค่อยๆไปครับ ตูตู้เดินทางมาเจอกับสัตว์ประหลาดอีกแล้วครับ โลกใบนี้เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมากมายครับ เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วเอ๊ะ ด้านหลังมีเด็กที่มีหัวสมองมีไฟอยู่ขึ้นครับ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มแล้ว เริ่มมีกลิ่นตุ่ๆนี่เหมือนจะเป็นกับดักอีกหรือเปล่าเนี่ย ดึง ไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูตกใจเลยอะไรอ่ะ เอาแกะ มีอะไรมาให้กูไขปริศนาแกะ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมีกลิ่น เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเราขออนุญาตสำรวจก่อนว่ามีอะไรที่ทำให้เราเนี่ย สามารถเอามาใช้กดปุ่มได้หรือเปล่า ไอ้นี่มันลากมาได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะครับมันน่าจะอยู่คน layer กันนะครับปะ ผมว่าเราอาจจะต้องเหยียบตรงกลางหรือเปล่า เป็นไปได้นะครับ เหยียบตรงกลางอะ ลองดูนะ1 2 3 1 2 3 ปึ๊บ โอเค ถ้าเหยียบตรงพื้นอาจจะแตกโอเค easy อย่างนั้นนะมันมีกลไกการทำงานแบบนี้อย่างนั้นเหรอ และอันนี้ล่ะจะเหมือนกันหรือเปล่า ปึ๊บ อีกอันนึงก็คือห้ามเหยียบตรงกลางใช่ไหมใช่ไหม โอ้โห easy ดิงั้นอ่ะเอ้า ไปซึบ โอเค โอ้โห ศพเด็ก ด้านหน้ามีเด็กถูกยิงครับแล้วก็มีเด็กห้อยหัวอยู่ เราจะไปยังไงเราต้องวิ่งสุดกำลังใช่ไหมไปละเจอกันตึ๊บอ้า เอื้อ กูไปกลัวมันซะแล้วอ่ะ เอกเปรตพวกนี้มันดูอันตรายจังเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ย เอ้ยอย่า เอื้อ มาเด้วิ่งมาเด้ วิ่งมาเด้ วิ่งมาแล้วกูก็วิ่งกลับไงวิ่งมาแล้วกูวิ่งกลับไง อันนี้ซึบมาเด้มันไม่รู้กับดัก ตายหนึ่งสวยพี่สวย มาเด้อีกตัวหนึ่งมาเด้น้องเฮ้ย แม่งจิ้มตูดกู ตามกูมาดิในจริงก็ตามมา กูไม่อยู่ให้มึงยิงหรอกตกไปหนึ่งศพ หนึ่งศพแบบสวยๆมาเด้ มาเด้ easy ว่ะยืนรอความตายมึงอะนี่ กาจอกเก็บสามข้าวหลามหนองมนนี่ พวกเด็กเปรตพวกนี้ มันไม่รู้ซะแล้วว่าอัวคือใคร เอ๊ะมันใช่เด็กปะวะหรือมันคือผู้ใหญ่กันหมดแล้ววะพวกเนี้ย ไม่แน่นะตัวเราก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้นะครับแต่ว่ามันเกมมันอาจจะไม่ได้ แต่ว่าเราก็เหมือนเด็กอยู่นะ ดูไม่ค่อยเหมือนผู้ใหญ่ครับโอเค ลงไปด้านล่างโอ้ ควรลงดีไหมเนี่ย แม่งเหมือนไม่ควรลงเลยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อมีที่ลากครับปะ เริ่มแล้วดูเหมือนเราเริ่มเข้าใกล้ เรียกว่าเป็นยังไงดีอะ เอ๊ะ เราต้องเข็นอันนี้ลงไปเหรอ มันเกี่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวกันนี่ไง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  ดึงขึ้นนะดึงขึ้นดึงขึ้น แล้วยังไงอ่ะ ดึงขึ้นแล้วยังไงเดี๋ยวก่อนนะอ๋อ เชือกที่เราอาจจะต้องดึงแล้วก็เอา อันนั้นขึ้นก็ได้นะครับมา ปุ๊บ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 นี่ไง ใช่จริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวโดนตูดมากเลย โอเค เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาตรงนี้ไปยังไงอ่ะ เอ๊ะ เราจะเอาไปยังไงล่ะทีนี้ครับ มันค้างไว้ไม่ได้หรอวะเราต้องลงไปครับ แล้วเราต้องไอ้นี่ครับเราต้องรีบไปดึงเชือกเร็วเอ้าไม่ขึ้นนะ โอ้ เรารีบไปดึงเชือกไม่ทันนะเด็ก ปึ๊บเอาสุดสายเลยแล้วก็รีบไปปึ๊บทันอยู่แล้วทันอยู่แล้วต้องทัน ปึ๊บ step back ขึ้นกระโดด ปึ๊บเอ้า อย่ารีรออย่ารอรีอย่ารีรออย่ารอรีอย่ารีรออย่ารีรอโอเค ได้แล้วหนึ่งสวย จากนั้นเนี่ยเราก็จะโหนเชือกนะครับ เพื่อไปกระโดดไปเชือกนู้นเลย ตอนที่มันหล่นเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฮึบ นี่ไงโอเค ปึ๊บจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละกูวิ่ง นิดเดียวกูแตก โอเค ปึ๊บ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 นั่นแหละ คือสิ่งที่โปรดปรานโอเค จากนั้น เราก็จะทำการ โฮฮิโฮไปฝั่งนู้นปึ๊บ เอาให้สุดเอาให้สุด ไปทันไหมทันไหมทันสิอย่างนี้ทันอยู่แล้วครับโอเค easy ว่ะไอ้น้องไปกันต่อ เฮ้ย เสียงอะไรละ น่ากลัวยิ่งนัก อุ้ยเห็ด มีสัตว์ประหลาดน้อยกำลังกินเห็ดอยู่ครับ ชิบหายแล้วไง เรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่เนี่ย มันไปไหนแล้วเนี่ย ระวังนะตูตู้ นอกจากแมงมุมแล้วตอนนี้เราก็กำลังเผชิญกับเหมือนจะเป็นดักแด้หรือหนอนหรือเปล่าเนี่ยดูดิ อ๊ะ ฮืออะไรอะ ไม่นะ โดนบังคับจิตใจอย่างนั้นเหรอฮือ ฮือออกไปจากหัวฉัน ออกไปจากหัวฉัน เฮ้ยตอนนี้เราเดินเองได้หรือเปล่าเนี่ย เราต้องเอามันออกจากหัวครับ ซึบ เราต้องเอามันออกจากหัวให้ได้ จะทำไงอะตอนนี้ตูตู้กำลัง ไม่นะอย่ากลับไปตูตู้ มันจะบังคับให้เจ้าไปถูกกิน อย่า เรียบร้อยครับตูตู้ตาย เนี่ยแต่เราก็ดูเหมือนว่าเราสามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้นะอ๋อเราต้องฝืนครับ เราสามารถเดินฝืนตัวเองได้ครับโดยการกด ไปอีกทิศทางหนึ่งตูตู้ฝืนจิตใจตัวเอง เราต้องอย่าตกน้ำไป เรายังมีจิตใจที่แน่วแน่ในการผจญภัย เขายังไม่เสียสติ ไม่ตูตู้อย่า ไป ฝืนตัวเองไว้ อย่าเดินไปทางนั้นหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ตัวฉันอีกคนนึง หยุด เร็วอย่าไป ไม่นะ ซึบ อ๋อไอ้เหี้ยมันฝืนไม่ได้ว่ะตายตายซะไอ้เหี้ย น่ะมันเหมือนจะเราจะควบคุมได้แต่เราก็ควบคุมได้ไม่สุดเว้ย คือเหมือนเราก็ยังโดนครอบงำโดยเจ้าหนอนที่อยู่บนหัวอยู่ครับ นี่เรา โดดให้หนอนกินได้ปะวะ โดดให้หนอนกินน่ะ โอ้โหนี่ไงเราไปทางนี้ดีกว่า คือไม่นะ อ๋อนี่เราดันกล่องไปครับ แล้วเราจะกระโดดเอา ไอ้ที่อยู่บนหัวเราเนี่ยให้หนอนกินคุณผู้ชม โอเคผมรู้แล้วซึบ ซึบ easy ขอบคุณมากที่เรายังเป็นมิตรต่อกัน เราต้องใช้พวกอุปกรณ์ประกอบฉากให้เป็นประโยชน์นะไอ้หนอนพวกนี้มันก็ดูมีประโยชน์ดีนะครับ รอดแล้ว รอดจากพันธนาการนะครับ โอ้ โอ้ my god นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาได้ไกลพอสมควรแล้วนะก็ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะหลังจากที่ผจญภัยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.